นิสัยบ่ดี เขาห่างปานนี้ก็ยังบ่ฟัง เขามีดีอีหยังน้อหัวใจคือจังห่วงหา ตาสั่งแท้น้อหัวใจนิสัย บ่ดี ขอบคุณค่ะ ขอเสียงคนมักม่วนนะคะ ขอเสียงคนบ่ย้านผัว บ่มีผัว หนีผัวมาเที่ยว ขอเสียงคนหีเขียวนะ พวกเจ้านี่หีเขียวได้ผู้ใดวะ <laughs> ได้คอยบอก โอ้ยจบลงไปค่ะสำหรับผลงานเพลงนะคะ หัวโขยโอ้หัวใจนิสัยบ่ดี หัวใจนิสัยบ่ดีค่ะขอบคุณทุกๆยอดวิวด้วยนะคะ เป็นการกลับมาเยือนนางรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าอำเภอนางรองเนี่ยเป็นอะไรที่ตาตึงกับใหม่พัชรีมาก แล้วต่อไปเราก็จะได้มาหากันบ่อยๆนะคะ แต่ไม่ใช่ที่นี่แน่นอน ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่จากน้องสุภูทุกคน เชื่อว่าทุกๆคนมาหากันวันนี้ เพราะว่าความรักและก็ความศรัทธาในตัวไม่หยังละยาย ก่อนไปหนามาหลังขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องซะก่อน หมอลำซิ่งสาวหีใหญ่ใหม่พัชรีสวัสดี เราโดนพระเดชสิบวชเงี้ยว <laughs> ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ทักทายพี่น้องด้านล่างแล้วก็ทักทายทุกๆคนด้านบนด้วยนะคะ อันนั้นบัตรเท่าไหร่คะบัตร 4,500 บัตร 4,500 ใช่ไหมคะ โอเค อันนี้บัตร 4,500 อันนี้ 4,500 อันนี้ 3,200 อันนั้น 200 เอ้ซุมมูนี่นี่น่าจะ12,000เพราะว่าอยู่ใต้เวทีนี่เห็นหีไหมบัดสะดีเต็มๆเลยบัดทว่าเด้าไปนี่คือเต็มๆเลย จบลงไปขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวข่อยเอาอันนี้น้ำเหล้าก่อนแม่นหยังล่ะยาย สมพักกับปลาแดกบวง ปลาแดกบองนี่แขนกระเจ็บ แขนหัก ผมว่านี่ข่อยมีมนต์คาถาข่อยสิเป่าให้เจ้าเศร้าแกฮะ โอมสระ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  โอมสระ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  โอมจะไปหาหมอไปนี่ ฮะ ไปหาหมอแล้วซีขึ้นน้องเรามาซีขึ้น เดี๋ยวก็เศร้า ขั้นเจ้าไปหาหมอแล้วเจ้าเดี๋ยวเจ้าก็เศร้าขอบคุณมากๆขอบคุณที่รักกัน บ่มีหยังมาฝากตอนพี่น้องสุผู้สุคน อันนี้ข่อยได้เงินก้อยเกาะอีหยังล่ะ ฮะ เปลี่ยนไหมบ่แบตสิเบิร์ด ท่านสิเบิร์ดขอบคุณค่ะ ครับผม ได้เฮ้ย1 2 3 4 9 10 1 2 10 1 2 3 9 10 1 9 10 1 2 3 9 10 1 10 1 2 10ฮะ ขอกระถาหีใหญ่ เอาหล่อมากินเจ้าก้อนยังจะได้คาถา ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับพี่น้องอยากถ่ายรูปถ่ายขึ้นมาได้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตงดจับโทรศัพท์นะทุกคนนะห่วยมันคือหลายตัวแต่ไม่นี่ เอ้าบ่เมาหลายอย่างห่างในช่วงนี้กันแล้วกันค่ะฝากตอนพี่น้องอำเภอนางรองนะคะพี่น้องบุรีรัมย์ของเฮาสุภูสุคนขอบคุณทุกๆคนที่มาหากันในวันนี้ด้วยนะคะฝากผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดกันแล้วกันค่ะ ฮักสิ้นหินสามวานค่ะ เดี๋ยวไปเด้อเดี๋ยวไปเด้อเอาทั้งนี้ก่อน ฟ้าเอ๋ยฟ้าเอ๋ยได้ยินแต่ฟ้าห้องมาลาลาห้องทำโอหลังกลางลบไปลบมามองบ้านน้องอยู่ หรือฟ้าส่งข่าวว่าทั้งผู้บ่าวไปมีสาวสุบนหินสามวานเขาเคยเคียงคู่ได้โปรดรับรู้ น้องรอยเด จวดพี่น้องจวด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้คุณพี่สวยกว่าหนูมากเลยนะคะ สาวบึงกาฬเสมอนาการนอตุนเดียวใจแห้งเหี่ยวได้ค่อยอายอยู่เป็นปีป่าใจน้องห่างไปสุดบางทางใจจมนาเรบ่มาละบ่มาอีเลยน้องรอน้องรอเด้อพี่หัวใจเต้นทีตุบตับตุบตับหัวใจเต้นทีตุบตับตุบตับ หินสามบานไอ้เบาหวานหว กจริงเคยแอบอิงเคยพิงอายอยู่เพียงเงาว่าอย่าไหลเริ่มทิมอย่าไหลเริ่มเด้อมากระเดาโตเก่าปัดยามอายพอลาบเท่ายังสิมีใจคือเต้าหาผู้สาวผู้สาวเบิ่งกะหาผู้สาวผู้สาวเบิ่งกะ เอาเด้อเสียงน้องตาน้ำสายลมฮันเดดดาดาเด้อเสียงน้องตาน้ำสายลมฮันเดดดาดาเด้อกันละกันละกันกองได้ยินน้องว่าน้องตักตอกตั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 กตอกนกตอกกระทากสายลมฮันซอเซเซสาเซสาเซสาไอคิดทอดไอเคยบอกเคยหมายเคยอมเคยอ่อนอ้อยเคยถอยแต่นาง ปล่อยให้รักพังสิ้นหวังอีหลีบายสร้างบ่เกินมาผ่ายบ่เคยนั่งไกลหับหอนหับหอนติดสาวได้น้อบ่คนหลุดลออ่อนต่ออ่อนต่อกลับคืนมาสาก่อนได้ยินคำวอนของน้องบ่นอ ลุมขอตีตำใบไม้พื้นป่าสบายดงดินกะลาอยู่แค่กับป่าผู้เสียใจน้องกิ่งไกวไปไกวมาฟองลมเห็นแต่หน้าผาเออได้ละขึ้นมาขึ้นมาก็บอกไปสัญญาบนพิลสา เม บา ให้สามตีเด้อให้สามตีเด้อใจเจ้าจะมาให้สองสามมีสิลมพัดตีตีตะลิลินติลินตีตะลิลินติลินตีตีตะลิลินติลินลินติลินติลินติแล้วใจเสียแม่หักพังนะตาลังละพังลงยาวไอ้มาเอาให้หักสถานเพื่อนอินสามานขอหน้าพี่กับเอ็นสามานขอเด้อพี่ เอาเลยค่ะผู้สาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้ พาพี่น้องไปตอนพูดน้ำกันค่ะ ฮีกาฮีกาฮีกา ฮีกาฮีกา เสียงกาเบาวอนใจหำอ่อนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มาได้ยินเสียงวิหกโลกา พำเออหาเมื่อบาจาสังฆา มองดูป่าภูเขาในใหญ่น้องมานะไอ้หัวบอกอะไรตันเครื่องนึงไม่ป่าพนาวันไอ้บอกเออไว้ไกลขึ้นโลกโลกที่น้องอีกก่อนหน่อยก่อนใหญ่ แนมหาแต่อายสองใดกะบ่เจ เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบเลือนลง คิดออดเด้ห้อยกอดเคยบรรจบโอ้แขนโนพนมเอ็นดูดงโพงไผ่ กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอกใจเด้ความหักมาลมเตายอดผู้บ่าวเอมลาใจ ดำ อายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบเดือนเจ อายเอ้ยสั่งมาเบซีลีสายลมบีบีน้องเด้ยังเฝ้ารอ คอย พ่ออยากบอกเรื่องหกนะว่าเจ้าพ่อแน่นฟานเป็นแม่โบเนื้อไปอยู่สาวอื่นทั้งไก่ปุ๊บหัวใจไหลเด้งทางนอกลมที่ต้องหนังมังไม่บอกแล้วมาฟ้าไม่บอกใจบอกแล้วแมงแมงกี้แกมองลมต้องหน่วยใจ อยู่ในน้องลองเสียงส่งลังตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาละมาภูแก้มพระนางไอเป็นมาในทองมากอดหอมแก้มพระดองมากอดหอมแก้มพระดองใจหัวตอนสอน อายเคยรอมลูก สายลมตนผู้ดังตาสายลมตนผู้ดังตากับผู้ขามาในแล้วนะเสียงไอ้สั่งน้ำลมอย่างเยอะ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 แม่ละพ่อน้องมารอพี่ชายที่ก่อนหักสองเอาอย่าให้เมมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเดือสีเมืองเดือ มาจากไหนกันคะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดี ตีมีตังพิทักษ์ ทีเอฟแท็กเตอร์ แสงตะเวนจ้านะนางรองขอบคุณค่ะ โอ้ ผู้บ่าวฟังลำกำเตรบกินเขากับยังยังลูบล้อหลอกคักหลอกแหล่ว่าตัวแล้วเปิดเออมองแต่กลางเวทีเรเรียกน้ำเมา ไอ้นางฟังลำมาเพียบร้อยต่างกันกับเขาเรือกแมนแมนกระเสียวมาก่อฟังลำเป็นเองในล่ะที่นั่นใจเคยบอกเคยบอกเคยเกใจเต้นหนาล้อแขนขาอ่อนป้อนอยู่เทิง ผู้เกนำฟ้ามาส่งสายตาเรียนกุลบาดาล มักเป่าฟังลำอยากสวนไปน้ำแผ่รอยยิ้มหวานอายเดี๋ยวเป่าลำคาขอลายได้บ่ติดต่อเปิดทางนึกว่าผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปโบดสาวหมอลำอยากได้แนวใจดีลูกหลอกพังก็พังสักหลังสอดแจ้งยังขับรถต่อออกบนเลงการรักแหลก พอจบอยู่อย่างเป็นหยังกะซังเมียอยู่เคียงข้างยามลำเมื่อยสิได้บ่หนอเมื่อนี้ตุ๊กติ๊กน้อยบ่ได้มา มักแล้วพออีหลอเด้อพี่มักแล้วพี่เด้อพอสิเด้อพอขอตามซ้ำคำมักเป่าฟังลำไปน้ำได้บ่โทรติดต่อมีบ่มีบ่รักยังศิลปีแล้วแท้ขออะไรให้น้องแต่งใจสิตัดเอ็นตัดเบอร์แต้มไฟมาสอน สื่อสอนหน้ามือตามัวมักเป่าฟังลำอยากสิขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีสรีบันจรวดหลอกจอกไปว่า อยากแม่งไอเบื่อดึงไอเข้ามาป่ายิ้มเข้ามาน้องลำอยู่เถิงอยากเสียไอไปหัวใจเรียกเจ เจอเขาใช้บ่อยไปมาแย่งขอร้องก่อนเจอเขาใช้บ่อยมาแย่งขอร้องสองก่อนเป่าฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหลอเด้อพี่มักแล้วพี่เด้อพอสิเดี๋ยวพอขอทานซ้ำคำสิเดี๋ยวพอขอทานซ้ำคำมักเบาฟังลำเอเล เด้อ อย่าไปอย่าไป เฮ้เฮ้เฮ้ พาพี่น้องไปเอาบุญบังไฟน้ำกันค่ะ หอดบุญเดือนหกยามฝนตกทำเออน้องได้เอิญเสอิญจนจะเจอหนาวกักแต่น้องบ่เอ็ดผู้เบาให้ยาวๆตัวรองมารอบ่โลโตน้องบ่เจ้าผู้ต่อตาละลอลอลอเดี๋ยวเบิ่งคนออกเสียงจืดจืดบังไฟแสนน้องได้ยืนคอแงนแนมเบิ่งแผ่นพื้นงอขี้ฟางมันเสือบ่ได้สาดผู้สายอ่อนคำว่าจะสักแม่น้ำทางหามาเมาสัญญาให้เอาเกินน้ำ เฮ้ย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  เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำที่บรรลุโบบานคนวิ่งสนามเสียงดังต่ำที่บรรลุโบบานคนวิ่งสนามพุ่งทะยานไฟแตกอยู่ห่างกันเลยอย่างช้าๆคือจังไงจู่ใส่ตับใจเสียบข้างหลังไอ้น้องละคักข้างหลังไอ้พี่ชายถึงน้องเกียของน้องคำบอกว่าเบิดละพักกระตึกอย่าบอกให้นางเศร้าห่วงหา เห็นบังไฟแสงตักหา3 2 1ไปอยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมและลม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 ที่มาดังมาตรงโตและละลอยลอยไปตกใจให้อายโลกลงสั่งหลายเที่ยวเบาเที่ยวจมหลงคาลมบ่สมคำจา ฮะโอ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  สาวยโสยืนโหยืนหอ
สาวจะโสยืนโหยืนโห
เห็นพี่น้องศึกษาก็เดิน
น้องเสื่องสามก้อนเด้อ
ใจสะเทือนบ่มีหมองมวล